สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาว Facebook นะคะ แล้วก็เพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ตอนนี้นะคะอู้ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ ก็หนังสือพวกนี้นะคะ ได้ฟรีค่ะ มีคนเขาให้มานะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านหนึ่งตื่นเต้นมากๆเลย เขาไป เอามาจากคนที่เขาเช่าบ้านนะคะ ของคุณลุงท่านหนึ่งเสร็จแล้วทีนี้คนเจ้าของหนังสือเนี่ย เจ้าของบ้านน่ะเจ้าของไอ้คนที่เช่าบ้านนะคะเขาตายเสร็จแล้วทีนี้เขาก็เลย ขนพวกหนังสือนะคะ คือ คนที่เป็นเจ้าของหนังสือนะเขาเสียชีวิตแล้วเพิ่งจะเสียชีวิตนะคะ คนที่เป็นเจ้าของบ้านก็คือเพื่อนดิฉันเองนะคะ คุณลุงท่านนี้ก็ไปขนนะคะ หนังสือมาหนังสือจากที่ห้องท่านนะคะ ที่บ้านเช่าท่านนะคะ ก็เลยได้หนังสือมาเพียบเลยนะคะ ก็เลยโทรนะคะ โทรเรียกให้ดิฉันมาเอาหนังสือนะคะ เป็นหนังสือ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะ รวมถึงหนังสืออ่านเล่นก็มีนะคะ พวก fiction นะคะ แต่ว่าที่ชอบมากเลยก็คือนี่นะคะ หนังสือประวัติศาสตร์แล้วก็หนังสือเกี่ยวกับ ศิลปะนะคะ ให้ดูนี่ตื่นเต้นตื่นเต้น เป็นอีบ้าเลยนะคะ พอมาถึงเราก็โจนเข้าใส่เลยนะคะ อย่างอื่นดิฉันไม่สน อันนี้ก็เป็นหนังสือเก่านะคะ The Coronation of King George นะคะ and Queen Elizabeth จะให้ดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ
แดดร้อนร้อน พระทินกรจะลาลังเมฆา
คือคุณลุงท่านนี้นะคะ ท่านมีความเชี่ยวชาญนะคะ ชำนาญในเรื่องของ ของเก่านะคะ พวกเฟอร์นิเจอร์เก่า พวกของเก่านะคะ ของโบราณ แล้วก็ เป็นผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ก็หนังสือพวกนี้ทั้งหมดนะคะ เป็นของดิฉันแล้วค่ะ ดีใจมากเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นว่าเดี๋ยวเราอ่านอะไรเจอนะคะ อะไรที่แบบว่าเป็น เรื่องสนุกสนุกเนาะก็จะมาเล่านะคะ ให้เพื่อนๆชาว Socialcam ฟังกันนะคะ ยังไงก็ลาแล้วเนาะบ๊ายบาย